ก็เรียกได้ว่าได้ครบ 8 ทีมเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะผลเมื่อคืนเนี่ยนะก็สุดมันไปเลย เอาละครับเกาะติดเชลซีวันนี้อยู่ผม Gapscan เช่นเคยนะกับการอัปเดตข่าวสารเชลซี วันนี้มีเรื่องน่ารู้ของเชลซีในรายการ UCL นะที่จะมีการจับสลากมาฝากทุกคนกัน ก็สำหรับการจับสลากประกบคู่ UCL รอบ 8 ทีมสุดท้ายนั้นจะเกิดขึ้นในเวลา 6 โมงตามเวลาประเทศไทย ในวันศุกร์ที่ 17 มีนาคมปี 2023 ณ สำนักงานใหญ่ยูฟ่าที่นียงประเทศสวิตเซอร์แลนด์ สามารถรับชมได้ครับบนเว็บไซต์ของยูฟ่านะสำหรับใครที่อยากดู ส่วน 8 ทีมสุดท้ายนะก็มีดังนี้นะมีแต่ตัวเต็งๆทั้งนั้นนะที่ผ่านเข้ารอบมาได้ ทั้งเอซีมิลานบาเยิร์นมิวนิกอินเตอร์มิลานแมนเชสเตอร์ซิตี้นาโปลีเรอัลมาดริดเบนฟิก้าและก็เชลซีนะครับและการแข่งขันรอบนี้นะก็ถือว่ามีโอกาสที่จะดวลกันหรือว่าเจอกันได้ทุกทีมไม่ได้มีการแยกทีมที่มาจากประเทศเดียวกันแต่อย่างใด นั่นหมายความว่าเชลซีเองนะแหมมีโอกาสที่จะได้เจอกับทั้ง 7 ทีมมีแต่ทีมใหญ่ๆนะที่ผ่านเข้ารอบมาได้ในเกมแรกนะของรายการนี้นะรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะจะมีการแข่งขันในวันอังคารที่ 11 เมษายน และวันพุธที่ 12 เมษายน ส่วนเกมเลข2นะจะแข่งขันในระหว่างวันที่ 18 เมษายน และวันพุธที่ 19 เมษายน และรอบก่อนรองชนะเลิศนะเลกแรกจะเกิดขึ้นในระหว่างวันที่ 9 และ 10 พฤษภาคม ส่วนเลข 2 จะเกิดขึ้นในวันที่ 16 และ 17 พฤษภาคม ส่วนนัดตัดสินแชมป์นะนัดชิงแชมป์นะจะมีขึ้นนู่นเลยนะวันเสาร์ที่ 10 มิถุนายนที่อิสตันบูลอัตาเติร์กสเตเดียมนะที่ประเทศตุรกีนั่นเอง ก็ขอให้เชลซีนะแหมไม่จับไปเจอพวกทีมใหญ่ๆแล้วกันนะพวกบาเยิร์นเนี่ยไม่เอานะครับขอเป็นพวกเอซีมิลานหรือไม่ก็เบนฟิก้าก็ได้ก็จบไปแล้วนะสำหรับข่าวสารเชลซีประจำวันนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอขอบคุณทุกการติดตามเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ